อยากจะให้มวยไทยเป็นการต่อสู้ที่อันตรายที่สุดในโลกที่ต่างชาติต้องยอมรับ ส.เดชะพันธ์ออกไปมีอาวุธครบถ้าเกิดคุณมีความมั่นใจคุณทำไปเลยความเป็น ส.เดชะพันธ์ต้องรักษาอนุรักษ์ไว้ซึ่งแม่ไม้ลูกไม้มวยไทย
สุรเชษฐ์ เดชะพันธ์ ตำรวจมือปราบน้ำดี ผู้ปลุกปั้นค่ายมวยสุดแกร่ง ส.เดชะพันธ์ หนึ่งในค่ายมวยที่น่าจับตามองมากที่สุดครับจากฟอร์มการชกของเหล่ากำปั้นหลายคนที่กำลังมาแรงสุดๆในเวลานี้หนีไม่พ้นค่ายมวย ส.เดชะพันธ์ภายใต้การบริหารของพันตำรวจโทสุรเชษฐ์ เดชะพันธ์นายตำรวจมือปราบน้ำดีหรือที่ในวงการมักเรียกเขาว่ารองเชษฐ์ปัจจุบันรองเชษฐ์ส่งเด็กในสังกัดขึ้นชกทั้งมวยไทยสามยกและมวยไทยห้ายกโดยเฉพาะในศึกวันลุมพินีที่หลายคนเดินหน้าเก็บชัยอย่างต่อเนื่องฟันโบนัสจากชาตรีศิษย์ยอดธงรวมกันแล้วหลักล้านบาทและบางรายก็ได้สัญญาขึ้นไปชกในวันแชมเปี้ยนชิพเป็นที่เรียบร้อย สำหรับสุรเชษฐ์ เดชะพันธ์ครับสมัยก่อนนั้นเป็นอดีตนักกีฬาเก่าเล่นทั้งฟุตบอลซ้อมมวยซึ่งเจ้าตัวชื่นชอบในกีฬามวยเป็นอย่างมากและเมื่อได้เห็นเขาทรายกาแล็กซี่ในจอตู้ก็เดินหน้าทำตามความฝันสร้างค่ายมวยเป็นของตัวเองขึ้นมาได้สำเร็จรองเชษฐ์เผยครับว่าค่ายมวย ส.เดชะพันธ์มีทีมงานเทรนเนอร์มืออาชีพที่จะคอยฝึกสอนแม่ไม้มวยไทยให้กับนักมวยทุกคนเป็นประจำเพื่อให้นักมวยเกิดการจดจำและสามารถนำไปใช้งานได้จริงยามขึ้นสังเวียนจะเห็นได้ว่านักชกจากค่ายแห่งนี้มักจะนำลีลาแม่ไม้มวยไทยมาโชว์ให้เราได้เห็นอยู่เสมอสำหรับค่าย ส.เดชะพันธ์นะครับเคยได้รับรางวัลค่ายมวยยอดเยี่ยมอันดับที่สามของสนามมวยลุมพินีและรางวัลค่ายมวยยอดเยี่ยมของช่องเจ็ดสีมาครองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งค่ายแห่งนี้ครับถือเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเจ้าเสือใหญ่ที่ถูกรับเลือกให้คว้ารางวัลนักสู้ผู้ใช้ศิลปะมวยไทยยอดเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเวทีมวยไทยช่องเจ็ดสีอีกด้วย
ปี ห้าสิบ เนี่ยเริ่มมาบรรจุครั้งแรกที่สน.พหลโยธินก็เป็นพื้นที่ของค่ายมวยณปัจจุบันที่ตั้งอยู่เมื่อเรามีใจรักเรื่องของมวยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเนี่ยก็อยากจะเฟ้นหาดาวรุ่งเพื่อที่จะสร้างให้พื้นที่ในชุมชนจันทร์เกษมชุมชนวัดลาดพร้าวสิบกว่าชุมชนใหญ่ๆเนี่ยให้เขามีฮีโร่ของเขาเพื่อที่จะผลักดันให้ห่างไกลจากยาเสพติดก็เริ่มมีตั้งแต่เจ้าเสือใหญ่เลยที่เกิดในซอยเสือใหญ่ซึ่งเป็นพื้นที่ชุมชนในของสน.พหลโยธินอยู่แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมสร้างเนี่ยอย่างน้อยๆความเป็นอัตลักษณ์มวยไทยอาวุธที่นำออกไปใช้ต้องฝึกฝนสร้างทักษะสร้างอาวุธอย่างแท้จริงอยากจะให้มวยไทยเป็นการต่อสู้ที่อันตรายที่สุดในโลกที่ต่างชาติต้องยอมรับ ส.เดชะพันธ์มีอาวุธ ครบจะกลัวหลุดแล้วเสียหลักเสียเหลี่ยมเสียทรงผมบอกไม่ต้องถ้าเกิดคุณมีความมั่นใจคุณทำไปเลยความเป็น ส.เดชะพันธ์สิ่งหนึ่งก็คือต้องรักษาอนุรักษ์ไว้ซึ่งแม่ไม้ลูกไม้มวยไทยแล้วก็นำออกไปใช้ได้จริงครับ
สุดท้ายคงต้องบอกว่าการสร้างคนสร้างโอกาสมากกว่าหวังผลแพ้ชนะเพียงอย่างเดียวต่อให้คนเหล่านั้นจะมีจุดเริ่มต้นหรือต้นทุนชีวิตที่ต่างกันก็ล้วนสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยอาชีพนักมวยได้ซึ่งนี่คือแนวคิดดีๆของรองเชษฐ์พันตำรวจโทสุรเชษฐ์ เดชะพันธ์